สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งนะครับ ตัว ทามเมอร์ นะครับ ชิโน ทามเมอร์ แล้วก็ ทามเมอร์ หลายๆตัวนะครับ วิธีวิธีการตั้งตั้งค่าใช้งานเนี่ยก็คล้ายๆกันทุกยี่ห้อนะครับ มาดูกันเลยครับว่าได้ของมาแล้วทำยังไงนะครับ ครับ อันดับแรกเลยครับ ก็กดหาเหล็กแหลมๆนะครับ มา จิ้มลงไปนะครับ เพื่อเซตค่า เริ่มต้นนะครับ เซตค่าโรงงานนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรานะครับตั้งเวลาเป็นอันดับแรกนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ให้เรากด ค้างไว้นะครับ จากนั้นตั้งเวลานะครับ อันนี้นะครับ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะเวลาเดี๋ยวขอดูนาฬิกานิดนึงครับ สิบห้าห้าสิบ นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามนะครับ นะครับ อันนี้ก็นาทีนะครับ เหมือนตั้งนาฬิกานั่นแหละครับ บ่ายสาม ห้าสิบนาทีนะครับ เมื่อตั้งเวลาแล้วนะครับ ก็คราวนี้มา ถึงเวลาสำคัญแล้วในการตั้งโปรแกรมนะครับ เราต้อง อา รู้ก่อนนะครับว่าเราจะตั้งเวลารดน้ำต้นไม้นะครับ หรือตั้งเวลาให้อาหารกุ้งนะครับ ให้อาหารปลานะครับ ตั้งเวลารด ในฟาร์มเห็ดของเราเนี่ยครับ พ่นละอองน้ำอะไรต่างๆในฟาร์มเห็ด เราจะตั้งกี่รอบครับ อันนี้ผมสมมุติก่อนแล้วกันนะครับว่าตั้งแค่สองครั้ง เช่นผมจะ รดน้ำต้นไม้นะครับ ตอนแปดโมงนะครับ กับ สี่โมงเย็น มาดูกันเลยครับวิธีการนะครับ อันดับแรกครับให้กดปุ่มนี้ครับ ปุ่มสำหรับเซตนะครับ เมื่อกดปั๊บนะครับ นะครับ ให้เราตั้งได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผม จะกดให้ดูก่อนนะครับว่าเปิด อันนี้คือเปิดแล้วนะครับ on นะครับ เห็นไหมครับ on นะครับ เมื่อเปิดแล้วนะครับ เราตั้งเลยก็คือกด day เอาใหม่ครับ อันนี้คือนานไปนะครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า มันขึ้นหมดเลยนะครับ Monday ถึง Sunday นั่นก็หมายความว่าเขาถามแล้วว่าเราจะรดน้ำทุกวันไหม แน่นอนครับ เรารดทุกวันครับ เพราะ ต้นไม้ใช่ไหมครับ ต้องการรดทุกวันไม่งั้นก็ตายนะครับ แต่ถ้าผมจะกดสักสองรอบรอบล่ะ ก็หมายความว่าอันนี้วันอาทิตย์หายไปใช่ไหมนั่นก็หมายความว่าวันอาทิตย์จะไม่ทำงานนะครับ ซึ่งเหมาะกับคนที่จะตั้งอะไรก็แล้วแต่ที่ที่วันอาทิตย์เนี่ยไม่ต้องทำงานนะครับ แต่ถ้าเป็นการเกษตรนี่คงต้องตั้งทุกวันถูกไหมครับ แต่นี่ให้ดูหลักการก่อนนะครับเนี่ยเราจะเอาแค่เสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับ หรือจันทร์พุธศุกร์ อังคารพฤหัสเสาร์นะ จันทร์ อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ จันทร์อย่างเดียว อังคารอย่างเดียว พุธอย่างเดียว พฤหัสอย่างเดียว ศุกร์อย่างเดียว เสาร์อย่างเดียว อาทิตย์อย่างเดียว หรือทุกวัน แน่นอนครับ ค่าแรกเลยก็จะเป็นทุกวันนะครับ ถ้าเราจะรดต้นไม้นะครับ ให้อาหารปลาอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องทำทุกวันนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ เมื่อเรากด on ใช่ไหมครับ ผมต้องการนะครับ ที่จะเริ่มต้นรดต้นไม้ตอนเช้าก็คือผมต้องการ อ่ะ แปดนาฬิกาแล้วกันนะครับ พอตั้ง แปดนาฬิกาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเปลี่ยนจากสถานะเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ จาก on ตรงนี้นะครับ เป็นหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นหนึ่ง off ครับ ก็คือเวลาที่จะปิดนะครับ เครื่องรดน้ำตัวนี้นะครับ ให้กด day หนึ่งครั้งครับ เพราะเราต้องการรดทุกวันนะครับ จากนั้นเหมือนเดิมครับ ไปที่ แปดนาฬิกาเหมือนเดิมครับ แต่เราจะรดน้ำ อ่า สมมุติผมจะรดสามนาทีนะครับ ผมก็จะกด สามนาทีครับ เป็นอันเสร็จครับ อ่า อันนี้ก็จะรดน้ำ แปดโมง แล้วก็ปิด แปดโมงสามนาทีนะครับ ต่อไปกดตรงนี้นะครับ เป็นเลขสองครับ การรดน้ำครั้งที่สองของผมนะครับ ผมจะรดทุกวันนะครับ และผมจะรดครั้งที่สองก็คือ สิบหกนาฬิกานะครับ หรือว่า สี่โมงเย็นนะครับนี้ อ่า เอาเป็น ห้าโมงเย็นแล้วกันครับ อ่า ผมจะรด ห้าโมงเย็นนะครับ จากนั้นผมก็กดจาก สอง on เป็น สอง off นี่ฮะ สอง off มาแล้ว กด day คือทุกวันนะครับ แล้วก็กดที่ สิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหมครับ ถ้าเรากด สิบแปด ใช่ไหมครับ มันก็จะลดน้ำชั่วโมงหนึ่ง มันเยอะเกินใช่ไหมครับ เสียค่าน้ำเยอะ อ่า มาที่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เมื่อเช้านะลดไป สาม นาทีนะ แต่ตอนเย็นนี้ผมสมมติผมจะลดสัก ห้า นาทีก็ได้นะครับ อ่า ห้า นาทีครับ ตอนเย็นลดเยอะหน่อยใช่ไหมครับ เขาต้องอยู่ทั้งคืนให้เขาชุ่มฉ่ำไปถึงเช้านะครับ อันนี้สมมตินะครับ ก็หลังจากกดตั้งเวลา สอง โปรแกรมนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยครับ ปล่อยเขาจะเด้งไปที่หน้านาฬิกานะครับ หน้ามาตรฐานของเขานะครับ เวลาของเขาเนี่ยเห็นไหมเขาเด้งไปแล้ว เขาก็จะบอกเราว่าออโต้นะครับ นะครับ และเขาก็จะเริ่มทำงานนะครับ ทุกวันนะครับที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ทีนี้เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมจะอธิบายต่อว่าโปรแกรมนี้มันตั้งได้ สิบหก โปรแกรมนะครับ นั่นก็หมายความว่าท่านสามารถรดน้ำได้ สิบหก ครั้งนะครับ ซึ่งมันเกินความจำเป็นถูกไหมฮะ แต่ถ้าต้องการใช้กับอะไรแล้วแต่ เช่นพ่นละอองน้ำพ่น สิบหก ครั้งนะครับ โปรแกรมนี้ก็สามารถทำได้อย่างที่บอกไปนะครับ อาจจะพ่นสักหนึ่งนาทีหยุดไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็พ่นอีกนะ ได้ สิบหก ชั่วโมง สิบหก ครั้งนะครับ แต่ถ้ารดน้ำแค่ สอง ครั้ง หนึ่ง ครั้งนะครับ สาม ครั้งอย่างที่ตั้งเมื่อกี้นะครับ โอเคเลยครับ นะครับ อ่า ที่เหลือนะครับ ผมจะพามาดูนะครับ ถ้าเราจะให้เขารดน้ำต่อหน้าเราเลยนะครับ เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่มนี้ครับ เนี่ยครับ ก็คือว่าโปรแกรมจะไม่ auto นะชั่วขณะนะครับ โชว์เราให้เราดูนะครับว่าเออ รดน้ำได้นะ เรากดอีกที auto นะครับ แล้วก็ จากนั้นคุณก็ปล่อยเลยครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่แทนคุณนะครับ ก็ ต่อไปครับ ตั้งเวลานะฮะอธิบายแล้วนะครับ ตั้งวัน ชั่วโมงนาทีนะครับ แล้วก็ ตัวโปรแกรมบอกแล้ว ตัวนี้ครับก็คือเคลียร์คล้ายๆกับตัวที่เอาเข็มจี้ตัวนี้นะครับ เคลียร์มีสองเคลียร์นะครับ เริ่มต้นใหม่ก็เคลียร์อันนี้อันนี้คือเริ่มต้นค่าโรงงานเลยยังกดเมื่อกี้นะครับ ก็พวกนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับผม แล้วก็ ท่านที่มีฟาร์ม รดน้ำ ฟาร์มมะเขือเทศรดเมลอนรดอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้เขาใช้กันเยอะมากครับ ตัวตั้งเวลาสมองกลอัจฉริยะเนี่ยครับ เกษตรกรยุคใหม่นะครับ นะครับ ตัวไม่เปื้อนดินนะครับ ไม่ต้องรดน้ำก็เพราะตัวนี้แหละครับ อ่าอันนี้เป็นวลีเด็ดนะครับของ Smart Farmer เกษตรกรยุคใหม่นะครับ ไอ้ตัวนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ ผมมีวิดีโอสอนซื้อนะครับจากต่างประเทศนะครับ ใครที่สั่งไม่เป็นนะครับ ก็ดูจากลิงก์ข้างล่างนะครับ แล้วก็สั่งผมได้นะครับ ผมจะสั่งให้นะครับ คิดค่าสั่งไม่แพงนะครับ ท่านที่สั่งเป็นมีบัตรเครดิตอยู่แล้วก็ลุยสั่งได้เลยครับ ผมจะให้ลิงก์ข้างล่างเอาไว้นะครับ ผมจะมีทั้งวิดีโอรีวิวคือวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็วิดีโอสอนการสั่งซื้อต่างหากอีกนะครับ อยากสั่งเองหรือจะฝากผมสั่งเลือกได้ตามอัธยาศัยนะครับ ก็ดูด้านหลังกันนิดนึงครับ ในท้ายวิดีโอนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ชื่อของเขานะ weekly programmable นะครับ ตั้งเวลานะสัปดาห์นะครับ แล้วก็ ตัวไฟนะครับ power เขาบอกอยู่แล้วว่า สิบสอง โวลต์นะครับ สิบหก เอ นะครับ สิบหก โปรแกรมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้การต่อนะครับ ผมจะหารูปภาพมาให้ท่านต่อได้ง่ายขึ้นนะครับ ในวันหลังนะครับ การต่อนี้ง่ายมากๆครับ ง่ายกว่าตั้งเวลาเมื่อกี้อีกนะครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอเน้นการสอนการตั้งเวลาการใช้งานนะครับ ส่วนวิดีโอการซื้อก็อีกวิดีโอหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาพในการ ต่อวงจรก็เดี๋ยวจะมีให้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ สำหรับผมนะครับ ผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ ก้ามแดงนะครับ การที่ตั้งเวลาให้อาหารกุ้งนะครับ ตั้งเวลานะครับ ในการเปิดปั๊มน้ำนะครับ ปิดปั๊มน้ำออกซิเจนต่างๆนะครับ ผมต้องใช้เครื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ผมต้องใช้นะครับ ต้องใช้หลายตัวด้วยนะครับ ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกด้วยนะครับ ในการตั้งเวลารดน้ำให้ประหยัดนะครับ ไม่ใช่เปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก็ วิดีโอนี้นะครับ ก็ทำมาเพื่อท่านที่ซื้อ จากเมืองไทยนะครับ จะแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรลองซื้อดูนะครับ ก็มาดูวิดีโอผมในการสอนการติดตั้งได้นะครับ จะซื้อจากไหนก็มาดูวิดีโอนี้ได้นะครับ ก็คงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เกษตรกรนะครับ พี่น้องที่ต้องการ ตัว ทามเมอร์ ดีๆสักตัวนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็ผมอยากจะฝากไว้นะครับว่า อุปกรณ์หลายตัวนะครับ ผมซื้อมาแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ทีละตัวทีละตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในในสินค้าที่ซื้อมาแล้วนะครับ จากเมืองจีนนะครับ ผมซื้อค่อนข้างได้ถูกเพราะว่าเรารู้แหล่งนะครับ แล้วผมมีวิดีโอสอนทุกตัวนะครับ เราไปดูวิดีโอเก่าๆของผมได้ ท่านที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืม subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดวิดีโอดีๆนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อจะมีสิ่งดีๆในการให้พี่น้องนะครับ เพื่อนๆต่อไปนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ